ฝนตกกระหน่ำถ่ายให้ดูนะคะ3ล็อตแล้วค่ะ3ล็อต ใครที่หน้าฝนปลูกผักไม่ขึ้นนะคะอินทรีย์จริงๆนะคะขอให้ใช้ปูนขาวโดโรไม ลดลาดนะคะผักชงผักชีก็จะขึ้นจะไม่เหลืองนะคะแต่ว่าใบเล็กนะคะต้นก็จะแก่เร็วแต่ถ้าใครมีแบคทีเรียต้อง2 เดือนขึ้นครึ่งนะคะพอฝนหยุดก็มาหยอดนะคะกระถาง19 นิ้วก็ บัวนะคะ บัว4 ลิตรพอนะคะถ้าเหมือนล้อยางของน้องแอลนะคะ น้องแอลอยู่โคราชนะคะแอล ปลูกไปเรื่อยนะคะก็ให้1ล้อนะคะเพื่อนๆใช้แบคทีเรียนะคะใช้น้ำปลาทิพรสจะดีมากนะคะให้ไปผสม ไข่นะคะ10 ฟองนะคะชูรสห่อ50 บาทนะคะเปลือกไข่1โหลนะคะน้ำปลาไข่ชูรสนะคะปลาร้านะคะอย่าใช้กะปินะคะกะปิมันมีสารกันบูดนะเพื่อนๆนะเขาจะเหลืองต่อให้คุณบ่มมา3 เดือน4 เดือนมันจะเหลืองน้ำปลาขอให้ใช้ทิพรสพอมันจะเป็นปลาไส้ตัน มันจะไม่มีส่วนผสมตัวอื่นเหมือนตัวอื่นจะดีกว่ามันจะเป็นสูตรแดงเข้มข้นบล็อกเอาอยู่หมดนะคะ หน้าฝนเนี่ย เดี๋ยววันนี้นาจะไปเอาปูนขาวนะคะ4 โมงปูนขาวโดโรไมของเปลือกหอย นะคะอันนี้มันของกาญจนบุรีสงสัยมีแต่ฆ่าเชื้อโรคกับบำบัดนิดหน่อยนะคะอันนี้ผักจะ19 วันเหลืออีก7 วันนะคะเพื่อนๆนะตะไคร้ก็ขึ้นดีต้น มะเขือรักบี้ก็ขึ้นดีนะคะนาถ่ายให้ดูนะคะนี่มะเขือขืนนะลิดใบข้างบนลงไปก่อนใส่ส้มตำใส่ตำแตงอร่อยมากนะคะอันนี้ก็เป็นผักชีลาวก็สู้ดีนะคะแต่ถ้าใครมีแบคทีเรียสังเคราะห์แสงขอให้2 เดือนครึ่งกระถาง19 นิ้วลด4 นิ้วนะคะ จะสู้แล้วก็ขึ้นสู้ฝนอันนี้เห็นไหมสู้ฝนนะคะแกบสู้ฝนไม่พังแต่ผักชีนะคะผักชีลาวผักชีไทยนะคะ ผักชีลาวผักชีไทยต้นหอมขึ้นช่ายเขาจะไม่สู้ฝนซะ3 ใบขึ้น3 ใบเขาจะเปื่อยเน่านะคะเขาจะไม่สู้แต่ถ้าคุณมีปูนขาวโดโรไมของทัศนี เปลือกหอยสุราษฎร์จะดีมากนะคะแล้วก็แบคทีเรียต้องใช้สูตร2 เดือนครึ่งอย่าให้มีกะปินะคะกะปิมันเหลืองแต่น้ำปลาก็คือน้ำปลาทิพรสเท่านั้นที่นาทำมานะคะ ถ้าใครไม่มีปูนขาวก็ใช้แบคทีเรียนะคะผักสู้ฝนแบบนี้นะขอบอกว่าผัก ฝนกระหน่ำเมืองใต้จะเม็ดใหญ่มากนะคะลง3ล็อตนะละอันนี้ฝนตกนำมาถ่ายนะคะ เพื่อนๆ เขาจะสู้เขาจะโตเร็วผักชีจะโตเร็วกว่านี้อีกอันนี้นะได้ปูนขาวมาก็ผิดนะคะเดี๋ยวตอน4 โมงเนี่ย3 โมงครึ่งนะจะไปเปลี่ยนนะจะไปเอาโดโรไมมานะคะ50 กิโลก็25 กิโล150 บาทนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวนาจะมาใส่ให้ดูถ้ามันเป็นเปลือกหอยสูตรเปลือกหอยจริงนะคะมันจะเขียวเพราะว่าสูตรเปลือกหอยนี้ให้ธาตุทุกแนวเลยเร่งรากใบเขียวใบงามนะคะ pH ทางดินบำบัดน้ำเสียนะคะแล้วก็ให้ผลดินดีต้นไม่เหลืองต้นไม่หยิกต้นไม่งอเร่งรากรากแก่ต้นแก่เร็วนะคะใบดึงดูดดีปุ๋ยดึงดูดดี ดึงดูดอาหารโตเร็วกินอาหารดีนะคะ กินน้ำหมักดีขึ้นโตเร็วนะคะ พวกกงพวกแกบนี่มาทำลายไม่ได้ถ้าคนปลูกปลอดสารจริงๆนะบอกแล้วว่าจะไม่เหลืองเลย แต่ถ้าต้นจะอวมน้ำตายจะเปื่อยก็เพราะผักชีลาวผักชีไทย ขึ้นช่ายต้นหอมมันไม่สู้น้ำฝนนะคะ แต่ระบายกระถางให้ดีก็คือนะขอบอกว่าอินทรีย์น่ะ อินทรีย์นะคะ ให้ผสมทรายให้ดินร่วนซุยรากจะเดินดีรากจะไม่บีบไม่รัดแล้วปกคลุมเพราะปุ๋ยเขาต่อเนื่องไนโตรเจนส่งต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็หนอนเห็นไหมหนอนเจดีก็กำจัดไม่ได้กินกระหล่ำดอกนะไป2ต้นแล้วนะคะ เนี่ย กินไอ้กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะไป1ต้น เหลือต้นเดียวนะคะนั้นเม็ดที่เหลือเป็นเชื้อราหวานลงนี้ก็ไม่ขึ้นบอกชอยนะคะ กินอร่อยมากนะลิดไป4รอบแล้วนะคะลิดไปทีละ2กีบ2กีบก็หนอนเจดีมากินโคนเขาอยู่นั้น เมื่อเช้านาข้าออกไป4ตัว แต่ถ้าเป็นของทัศนีแมลงก็ไม่มาไข่เพราะนาใช้แต่ซากปฏิกูลซากดิบซากเชื้อโรคทั้งเพนะคะ พวกปลอดสารนี่ไม่รู้เป็นไร มันมา balance กันเขาจะไม่เป็นต้นใบหยิกใบเหลือง ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างนะคะ ไม่กระทบรากเน่าตายลง นะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวนาวันนี้นายจะไปเอากากพอจะไปเอากากฝนก็ตกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนาขอฝากถึงแอลว่าให้ไปผสมในถัง100ลิตรแนวนอนใช้ฝากระจกนะคะ ไปซื้อหลังคาสีใสแผ่นไม่กี่บาทไม่งั้นก็ไปหาแผ่นกระจกรถเก่าคนเขาทิ้งนะคะ น้องแอลแล้วก็มาคุมนะคะ ใส่ถังแนวนอน120ลิตรผงชูรสนะคะห่อ50ไข่10ฟองใส่เปลือกไข่ขยุ่มพอเป็นสะเก็ดนะคะอย่าไปปั่นเพราะไข่ขาวขึ้นมากบไข่แดงแบคทีเรียจะแดงเร็วเปลือกสีไข่กำมะถันสีอยู่ที่เปลือกไข่สีแดงจะช่วยแดงเร็ว ใหม่ๆผสมหัวเชื้อใหม่ให้แอลเอาหัวเชื้อเก่ามารวมด้วย12ลิตรนะคะแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปห่อ50ไข่10ใบปลาร้า1ขวดขวด20บาทนะคะน้องแอลแล้วก็น้ำปลาร้าขวด20ผสมลงไปเลยแล้วก็คนทุกวันวันละ 4-5 รอบนะคะกระถางแนว20ลิตร120ลิตรนะคะน้องแอลสักเดือนครึ่งค่อยไปกรอกใส่ถัง6ลิตรน้องแอลจะไม่เหนื่อยถ้าน้องแอลไปกรอกตั้งแต่นู่นหัวเชื้อยังไม่เป็นมันเหนื่อยนะคะขวดเล็ก25ลิตรนะคะแล้วก็ขวด 1.5 ลิตรมันเหนื่อยแต่ถ้าคุณผ่านขึ้นไป2เดือนคุณใส่ถังไว้120ลิตรแนวนอนน่ะคุณค่อยมากรอกใส่ขวด6ลิตรหรือขวด 1.5 ลิตรหรือขวด25ลิตร มันก็ไม่เหนื่อยเชื้อเขาจะไม่ตายแต่ถ้าคุณไปกรอกแบบนั้นคุณขี้เกียจเขย่าเชื้อเขาจะตายแล้วก็เหนื่อยด้วยนะนั่นแหละนะแนะนำคนที่มีพื้นที่เหมือนบ้านน้องแอลนะคะ นั่นแหละให้ทำเป็นถังปูนแนวนอนไปซื้อมาเลยนะคะแล้วก็ผสม ตั้งไว้กลางลานน้องแอลเลยนะคะ เดี๋ยวนาก็จะเอาต้นหอมออกมาใส่นี่นะมาถ่ายผักกาดให้ดูนะคะอีก8วันนะครบ19วันผักชีนะคะก็ยังเขียวดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย นำมาอัปเดตให้ดูนะคะผักกาดขาวอีก8วันครบ19วันถูกต้องแล้วค่ะ เนี่ยแตงกวาสามารถใบปักได้นะคะออกรากนะคะยอดอ่อนๆก็ออกรากนะคะเดี๋ยวนาให้ดู อันนี้คือแตงกวาที่นาปักไว้กับยอดเขานะคะรากเขาออกราก แล้วก็ยอดอ่อนๆก็ปักติดดี เพราะว่าถ้าเอาแก่ๆเซลล์เก่าเขาปล่อยเซลล์ไปแล้วเขากินเลี้ยงไปนานเขาจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะนั้นใช้ไปห่างมา3ข้อแล้วปักนะคะ แต่ถ้าใครปักที่ฝนไม่ค่อยตกมีแดดจัดก็ ให้ไว้ในที่ร่มจัดเลยนะ3 วันค่อยรดน้ำทีนะคะอันนั้นต้นมะเขือเปราะนาเอามาย้ายมาจากบ้านนู้นนาจะให้รากเขาออกเยอะก่อนเต็มก่อนนะค่อยเอามาลงแปลงใหญ่ตัวนี้นะคะ นาต้องไปเอากากมะพร้าวมาอีกก่อน6กระสอบเอ้ย4กระสอบนะคะนาจะมาใส่ตรงนี้อีก2กระสอบ แล้วนาจะเอาดินถุงนี้เทลงเลยผสมปูนขาวนะคะ แล้วก็เอาลูกก้าถั่วลงเลย เพราะว่า <coughs> ลูกก้าถั่วเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ อันนี้ลูกก้าแครอทนะคะ ลูกก้าแครอทนะ อันนี้ผักชียังไม่งอกนะคะ ผักชีนาใส่จอกเล็กไว้ อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้กวางตุ้งจัมโบ้นะคะ กวางตุ้งจัมโบ้ อันนี้ไอ หอมญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยนี่มะเขือเทศเห็นไหมยังเหลืองอยู่เลย อันนั้นสลัดนะคะ สลัดรัดวีนัส ใบสีแสดนะคะ อันเนี้ยไม่แน่นาจะลองเอาเคมีมาใส่ดูไม่รู้ใบจะขึ้นไหมนะ แล้วนาก็จะใส่เร่งดอกเขาไว้นะคะ เพราะว่านากลัวปลอดสารหนอนเจดีมันจะกินตายหมดนะ อันนี้แล้วก็ นะคะ แต่เราก็ไม่เป็นนาจะใส่แค่3เม็ดนะคะ แต่แนวอื่นเราไม่ได้ใส่ ถ้าคนใส่เขาก็รู้นะคะทราบปฏิกูลแบบนี้ใส่ไม่ได้เลยนะคะ มันกระทบกัน แล้วถ้าเราใส่จริงอ่ะ ต้นแตงกวาถั่วเราอ่ะ3เดือนย้ายมาอยู่นี่2เดือน5เดือนคงไม่อยู่แค่นี้ ป่านนี้เขาได้เก็บตั้งแต่เดือนกว่าจะ2เดือนนะคะ จะเดือนกว่าจะ2เดือนนะคะ แล้วก็ตายลูกดกแล้วก็ตายหงตายหาไปเลย นะคะ เพื่อนๆนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นสลัดวีนัสนะคะ เป็นกวางตุ้งจัมโบ้นะ อีกหน่อยเดี๋ยวนาจะเอาขุย เพราะว่าข้างล่างดินเขาเปื่อยด้วยกากมา1ชั้นแล้ว ทีนี้ในสายนาใส่แกบช่วงที่หว่านเม็ดหนาไป1นิ้วแล้วนะคะ ต่อไปนาจะใส่แกบดำหรือว่าขุยมะพร้าวเพื่อมารักษาความชุ่มฉ่ำใส่แกบดำกับขุยมะพร้าวให้ผักชีมันขึ้น1นิ้วก่อนนะคะนาค่อยเอาแกบดำกับขุยมะพร้าวมาใส่ แล้วต่อไปค่อยเอาแกบมากบอีกนะคะ การลดผักปลอดสารลดน้ำให้ไหลทิ้งได้ แต่น้ำหมักอย่าลดให้ไหลทิ้ง การจะลดน้ำหมักก็คือ ให้เพื่อนๆนะลดน้ำเปล่าก่อน เขาได้ไป balance ไปเจือจาง ดินข้างล่างให้ต้นไม้ได้เจือจางนะคะ ค่อยลดน้ำหมักลงไป น้ำหมักที่ผสมนะคะนั่นก็น้ำหมัก เศษอาหารถังน้ำหมักเศษอาหารนานะคะ แล้วก็ที่บ้านนู้นเดี๋ยวนาพาไปดูนะคะ นั่นแหละนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ไปซื้อกระถางนะคะ นาจะหากระถางปลายแหลมๆตุ่นแหลมๆนะคะ มาใส่แล้วก็แฝนส่วนมากนาจะ ถ้ามีรากแบบนี้นาจะใส่กากเยอะนะคะ ใส่กากแล้วใส่ดินรองตรงกลางแล้วผสมปูนขาวแล้วใส่กากกบเลย กากต่อไปก็อมน้ำหมักเปื่อยเป็นดินนะคะ เพื่อนๆนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ผักชีนะคะ เอาหลบฝนไว้พวกนี้ เพราะนายังไม่มีปูนขาวนะคะ นายังไม่มีแบคทีเรียที่ดี นาไม่ได้ปูนขาวของคุณทัศนี สุราษฎร์มานะคะ อันนี้มันเป็นปูนขาวแค่ฆ่าเชื้อโรคมั้งนะเพื่อนๆนะ กับบรรบัดนิดหน่อย เพราะนาเคยซื้อมาใช้ไม่ดีเลย ไม่ต่อต้านอะไรเลยหนอนเจดีก็ยังวิ่งเฉยกิน ต้นกระหล่ำดอกนะไป2ต้นอยู่นั่น นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็มะเขือนะคะ ลูกนี้ติดแล้วดอกร่วงออกไปแล้วนะคะ เนี่ย ลูกนี้อีกหน่อยเดี๋ยวก็ร่วงออกนะคะ ถ้ากิ่งเขาดียาวแบบนี้เขาจะไม่ร่วงนะคะ ตอนนั้นนาไปเอารถหัวมันก็เลยร่วงนะคะ คางกบกำลังโตนะคะ คางกบกำลังโตออกลายแล้ว นะคะนี่ นะคะ เดี๋ยวให้แต่ละกิ่ง5กิ่งเนี่ยโตขึ้นมาอีก2นิ้วนะก็ตัดปลายยอดเขาเลย เพื่อให้ตัวแม่ปล่อยแขนงมาอีกนะคะแล้วให้ทุกกิ่งได้กินอ้วนเขาก็จะเพิ่มแขนงเพิ่มดอกออกมาแบบนี้แหละ ทำให้ได้40กิ่งนะคะ มันก็จะมี20กิ่งได้เก็บเร็วเหมือนคนปลูกอินทรีย์ผสมเคมีอีก20ลูกก็ ออกมาเป็นตุ่มนมสาวรอนะคะเพื่อนๆ อันนั้นก็สลัดอันนี้ก็ผักชีจ้าขึ้นช่ายจ้า นะคะผักชีแปลงนี้ยังไม่ขึ้นเพิ่งขึ้นเม็ดหนึ่งนะใส่พิษมดนะเดี๋ยวนาจะรื้อใส่พิษมดใหม่ดูทำไมไม่ขึ้นก็ไม่รู้ นะคะ ถ้าใครมีแบคทีเรียขยันลดนะคะ มันกระตุ้นเม็ดเหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้2 เดือนครึ่งนะคะ แบคทีเรียใหม่ๆอย่าผสมเหลืองนะคะ นั่นแหละอันนี้สวิชชาร์ตนะคะเพิ่งงอกสามถ้วยนะคะ เนี่ยต้นอ่อนนะปักไว้อยู่นี่นะคะ สวิชชาร์ตเพิ่งงอกสามต้นนะคะเพื่อนๆอันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะผักกาดขาว อันนี้กระเจี๊ยบนะคะ ที่นาปักไว้ อันนี้ผักบุ้งนะคะ ไอ้ต้นงูจงอางนะคะ อันนี้ผักแพรวยิ่งได้น้ำได้ปุ๋ยขึ้นดีมากให้ดีก็ปลูกใส่กระถางใส่น้ำเหมือนนาทำนะคะ เนี่ยผักบุ้งจีนนะคะ ผักกระแยง ไอ้ผักแพรวนะคะ อันนี้ก็หอมญี่ปุ่นเห็นไหมนามาหยอดตรงนี้กำลังงอกขึ้นมานะคะ นี่หอมญี่ปุ่น หอมญี่ปุ่นนะคะ นี่หอมญี่ปุ่น หอมญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็มาถ่ายใกล้ๆให้ดูเนาะผักชีนะคะ นี่ ผักชีนะคะ นี่โหระพาใบแมงลักนะคะ อันนี้ก็เป็นนี่ผักกาดนะคะ ไล่ให้ดูเนาะใกล้ๆนะคะฝนตก ตะไคร้เดินดีจ้า อันนี้เป็นกระถินพันใบใหญ่นะจ้ามาไว้ทำแขนงเยอะๆให้เหมือนต้นมะเขือเด็ดยอดกินจ้า นาขาดอะไรรู้ไหมจ้านาจะซื้อชะอมนะจ้าอันนี้กระหล่ำดอกจ้ากระหล่ำดอกนะจ้า อันนี้กวางตุ้งจัมโบ้นะจ้านี่ ตุ้มจัมโบ้จ้านี่กวางตุ้งจัมโบ้ อันนี้ต้นมะเขือยาวนะคะมะเขือยาวม่วง ต้นมะเขือยาวม่วงปลอดสารนะขอบอกว่าไปเอาต้นใหญ่มาเลยร้านที่เขาขายนะคะ ต้นละ50 บาท แล้วก็ยกระดับดิน ดึงดูดไนโตรเจนลงเลย แล้วก็ปกคลุมหนาๆกากมะพร้าวหนาๆอีกนะคะ แล้วก็ตัดยอดแล้วก็ลงน้ำปลาร้าชูรสไข่นะคะ ทุก3 วันเลยเขาจะโตนะคะ ให้ตัดยอดแบบนั้นเลยไปซื้อต้นใหญ่มานะคะ ต้น50 บาทมี3กิ่งแบบนั้นน่ะ นะคะ ตามร้านเกษตรตามร้านขายต้นไม้นะคะเพื่อนๆจะไม่ช้านะคะ เพื่อนๆแล้วปกคลุมเราไม่เสียหายนะคะ ใส่อินทรีย์เยอะใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ เพื่อนๆใช้ปุ๋ยน้ำเขาจะไปทั่วดินไม่ต้องกบไม่ต้องพรวนนะคะ ดินร่วนซุยกากมะพร้าวนี่ก็จะเปื่อยอมน้ำหมักนะคะ มันเข้าทั่วหมด แล้วเราต่อไปเราก็ได้เป็นดินทั้งปกคลุมสลัดนะเขาบอกว่าฝนตกหนักให้ใช้กากแบบนี้นะคะ ใช้กากแบบนี้นะคะ ปกคลุมเขาจะไม่หักนะ ต่อให้ฝนลงมาเม็ดใหญ่แค่ไหนนะคะ เพื่อนๆ ฝนจะไอสลัดจะไม่หักนะคะ เราลดด้วยน้ำปุ๋ยเป็นน้ำหมัก มันจะไปทั่วกากด้วยทั่วดินดีกว่าคุณไปใส่ขี้วัวแล้วก็พรวนนะคะ มันออกทีเค็มทีแล้วก็ไม่ได้คุมขี้วัวก็แห้ง พอลดทีค่อยปล่อยนะคะ แล้วก็แบบนั้นสามารถไปใส่เคมีได้จ้า แต่ก็แค่นี้นะคะนำมาถ่ายให้ดูเดี๋ยว นะค่อยไปหากระถางสวยๆเหมือนกลวยไอติมแหลมๆมาใส่แล้วก็แฝนนะคะ แล้วก็ปลูกผสมปูนขาวโดโรไมน่าจะไปเอานะคะ ตอนเย็น150 บาท นั่นแหละนะคะนาคราชเดี๋ยวนาก็ตัดนะคะ เพื่อนๆ ไปแล้วค่ะฝนลงอีกแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะฝนลงอีกแล้วนะคะนู ลงทั้งวันเลย นี่คือถังน้ำหมักนะคะ นี่ถัง120 ลิตร นะคะ หนอนนะคะ ไข่มาใหม่เมื่อวานแมงวันมาไข่อีก3 ลังนะคะ เนี่ยพวกตัวเก่าจนกลายเป็น ตัวดำหมดแล้วนะคะ ตัวเก่าจนกลายเป็นตัวน็อตดำตายหมดแล้วทีนี้นาเปิดไว้นะคะ ให้แมงวันมาไข่ใหม่นะคะ เมื่อวานไข่ออกมาเหมือนไข่มดแดงนะคะ อีก3 ลัง เขาเป็นตัวขาวๆอยู่ใต้ หมูนี่นะคะ นั่นเห็นไหมเขากำลังชอนชัยด้วยเดียด้วยเดียเต็มเลยอยู่ใต้นี้นะคะ นั่นแหละ น้ำหมักของนานั่นอีกถังหนึ่งนะคะ ถังนี้ใช้ได้แล้ว ถังนี้ก็6 เดือนแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ถังนี้6 เดือนแล้วนะคะฮิวมัสขึ้นดีมากนะใช้หนอนนะคะ ถังนี้6 เดือนแล้วค่ะ ใช้ได้เป็นปีเลยนะคะ1 จอกแบบนี้ต่อถังน้ำ120 ลิตรแบบนี้ ตลาดขายถัง130 บาทนะคะ ที่โลตัส นาก็บอกส่วนที่แล้วนะ แล้วก็ลดให้ทั่วสวน ลดแบบพอดียิ่งดีนะคะ ไม่เปลืองเพื่อนๆ ลดแบบพอดีนะคะ ยิ่งไม่เปลือง น้ำปุ๋ยแบบนี้เข้าทั่วน่าจะเชื่อ แต่ถ้าเป็นเศษอาหารไปเท เพิ่งเทนะคะ3 วันมาโฟสบอกน้ำหมักเศษอาหารดีลดลาดด้วยกากด้วยเศษอาหาร ด้วยเศษอาหารเป็นกากเพิ่งลดลงมันจะเปื่อยได้ยังไงคะ มันจะได้น้ำหมักได้ไงคะข้าวของยังเป็นเศษนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเปื่อยแล้วเหมือนโจ๊กอะแล้วมาตักผสมถัง120 ลิตรแบบเนี้ยน่าจะเชื่ออยู่เข้าดินหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นกากไปใส่กลวยปักกับเป็นกากพึ่งเทไปผสมนะคะ แล้วบอกว่าอีก4 วันอีก5 วันอีก6 วันมาโฟส เทด้วยเศษอาหารพืชผักขึ้นดีขึ้นงามติดดีนะคะ อันนั้นพิจารณาเอาเองปิดคลิป